สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
เอากลับมาคุยต่อเมื่อกี้ทางเรื่องตำรวจตกลงเนี่ยนะฮะตั้งแต่เรามีความหวังตั้งแต่รัฐบาลการ รัฐประหารวันที่สิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้านะฮะก็มีความหวังแล้วก็ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็มานะเรื่องปฏิรูปนะก็หวัง
ครับ
จนไปปีปีกับเจ็ดเดือนมั้ง ก็ตกลงไม่ได้ปฏิรูปตำรวจพอรัฐบาลอภิสิทธิ์มาก็หวังว่าจะได้ปฏิรูปตำรวจเลย นะก็จนหมดอายุไขไปไม่ได้ทำอะไรตำรวจยังเหมือนเดิม มารัฐบาลนี้ นะก็หวังกันว่าจะต้องปฏิรูปตำรวจเพราะเห็นชัดมากในช่วงสองปีกว่าของรัฐบาลตำรวจเละเทะ สุดๆนะเห็นไหม แล้วนายกพูดอย่างนี้ในสภาเลยใช่ไหม
ได้ใช่ครับผม
บอกถ้าถ้าปฏิรูปไปแล้วทำงานไม่ได้
ไม่ได้ถ้าปฏิรูปตำรวจเนี่ย
อืม
จะทำให้ท่านเดินหน้าต่อไม่ได้
เหรอ
อืม
อืมแล้วประชาชนที่เจอการกระทำของตำรวจทำไงก็รับกรรมกันต่อไป
คือคือตรงเนี้ยสำคัญมากเพราะว่ามีคนเสนอคุณพระจุลเนี่ย
อืม
พระจุลแกเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจ แล้วก็เสนอว่าให้แยกสืบสวนสอบสวนออกจาก ตำรวจ
ครับ
แค่นี้ก็ไปไม่ได้แล้วล่ะคุณพระจุล
อืม
ต้องมาบอกไงพอนายกพูดคำนี้พระจุลบอกว่าปฏิรูปตำรวจต้องชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้า
อืม
<laughs> พระจุลบอกไงแต่ชาตินี้ตอนไหนยังไม่รู้เพราะชาตินี้เนี่ยมันยัง
อืม
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ
ครับ
อันที่สองเนี่ย สภาเพิ่งตั้ง กรรมาธิการขึ้นมาเพื่อมาปฏิรูปตำรวจหลังจากสภาตั้งนายกก็พูดเลย เรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ยไว้รัฐบาลหน้า
อืม เออ
หลังเลือกตั้งนั่นแหละแล้วก็ไปว่ากันแต่ท่านไม่ทำเพราะทำแล้วท่านจะเดินไม่ได้
ทำไมเดินไม่ได้ มันอะไรนักหนากับไอ้องค์กรนี้ไปแตะต้องไม่ได้เนี่ยอยากจะรู้
อ่า อยากจะรู้เหรอ
คือชาวบ้านเขารู้กันหมดเลยนะองค์กรนี้ไม่ผ่าตัดนี่ไม่ได้ใช่ไหม นะ พลเอกประยุทธ์เนี่ยผมว่ารู้ทุกเรื่องแต่ไม่รู้เรื่องพฤติกรรมตำรวจไม่รู้ตัวความปลอนเป๊ะไม่รู้ว่าไอ้หน่วยงานนี้เป็นต้นทางของความชั่วร้ายในสังคมทั้งหมดเนี่ยนะเป็นไปไม่ได้ แต่จะแกล้งไม่รู้แกล้งโง่เนี่ยไม่ใช่อ่ะ แต่ทำไมไม่ทำอ่ะมีปัญหานี่คือปัญหานี่คืออย่างอย่างของนี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาทุกอย่างนะที่บอกว่าเอ้นายกปีกว่าไหนจะทำอะไรไปบ้างในที่คนถาม คือทำอะไรไม่สุดไงรู้ปัญหาไม่แก้ ถ้า พวกเราไปหรือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าครบเจ็ดวันเนี่ยรับรองมากกว่าคสชหนึ่งปีมากกว่าประยุทธ์หนึ่งปี
อันนี้น่าเป็นห่วงอันนี้พูดด้วยความ
คือเห็นปัญหาแล้วไม่แก้เนี่ยนั่นแค่นั้นเอง
เห็นเป็นห่วงท่านนายกเพราะท่านนายกชอบใช้คำอยู่คำหนึ่งคุณสุนันท์พูดตลอด ว่าท่านตามตามกฎหมาย แต่คราวนี้กฎหมายเนี่ยมันเป็นกระดาษ
อืม
รัฐธรรมนูญก็เป็นกระดาษท่านยังฉีกมาแล้วเลย คนปฏิบัติตามกฎหมายสำคัญที่สุด
อ่าถูก
เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติตามตามกฎหมายเนี่ยมันมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ต้นน้ำคือตำรวจกลางน้ำคืออัยการปลายน้ำคือ
กระบวนการยุติธรรมศาล
ศาล คราวนี้ถ้าตำรวจเนี่ยซึ่งคนในสังคมนี้รู้ว่าตำรวจเนี่ยดีมีแต่ตำรวจดีไม่มีโอกาสได้ขึ้นเป็นใหญ่
อ่า
เพราะระบบของตำรวจเนี่ยมันมีแต่พวกสพ พวกเอาใจนักการเมือง
พวกใช้เงิน อ่า
พวกเอาใจทหารเนี่ยคุณประยุทธ์เนี่ยได้ขึ้นกันหมด
อ่า อืม
แต่ว่าตำรวจที่ดีเนี่ยเขาไม่มีโอกาสนะซึ่งเป็นคนที่ทำงานจริงและทำงานเยอะด้วย เพราะงั้นไอ้ตรงจุดเนี้ย ตำรวจกับอัยการคือปัญหาคุณลองดูอัยการสิที่ผ่านมา
อืม
อัยการยังไปเป็นรัฐมนตรีให้รัฐบาล แล้วก็โดนกล่าวหาในหลายๆเรื่อง
<laughs>
ถูกไหม
อ่า
เพราะงั้นไอ้สององค์กรเนี่ยถ้าท่านนายกบอกว่ากฎหมายเนี่ยสำคัญแล้วท่านยึดกฎหมายเป็นตัวตั้งทำไมท่านไม่ปฏิรูปองค์กรที่เขาเรียกใช้กฎหมาย
อืม
ซึ่งเป็นตัวปัญหานะ กฎหมายบอกห้ามฆ่าคนนะคนมันฆ่าคนตำรวจไม่จับแล้วว่าไงอ่ะ
อืม เออ
เออ
ห้ามเปิดบอร์ดมันเปิดนะตำรวจไม่รู้นะ
และที่สำคัญตำรวจฆ่าเองเลยอ่ะคนที่ไม่มีความผิดอ่ะ
<laughs> อ่า
อ่ะคนเรียกร้องประชาธิปไตยจริงๆอย่างฆ่าเลยอ่ะ
อืม
แล้วปปชทุกอย่างก็ตัดสินว่าชี้ขาดว่ามีความผิด
อ่า
ยังเอามาทำงานเลย
อืม
เพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยท่านนายกจะปฏิเสธไม่ได้เลยคนจะหาว่าท่านทำอะไรก็ทำเถอะแต่เฉพาะเรื่องนี้ท่านเยี่ยวไม่สุดละ
อืมแค่เยี่ยมเลย
เอาเอาเรื่องนี้ ท่านมีปัญหาเรื่องระบบการ
<laughs> ครับ
ปัสสาวะนะ
ฮะ แล้วก็มีอีกอันนะฮะที่มันจะสะท้อนให้เห็นว่า ดูจะเป็นนักการเมืองเหมือนพรรคการเมืองเต็มตัว
อืม
มากขึ้นทุกทีนะ
อืม
คือแม้จะไม่ทำโครงการประชานิยม
อืม
นะไปซื้อคะแนนเสียงจากรากหญ้าเหมือนที่ระบอบทักษิณทำ
อืม
แต่ก็ เอาใจเอาใจเอาใจข้าราชการซื้อใจข้าราชการนะเขาบอกว่าในยามนี้นะ
ก็ซื้อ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  ซื้อใจซื้อใจ
ไม่มีเหตุผลเลยที่ขึ้นเงินเดือนข้าราชการ
อืม
ขึ้นย้อนหลัง
อืม
ตั้งแต่ธันวา
อืม
ปีห้าเจ็ด
ครับ
นะย้อนหลังมาถึงนี่กี่เดือนนะให้เขา สี่เปอร์เซ็นต์ สิบ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่า สี่เดือนที่ผ่านมาจะห้าเดือนเดือนนี้นะอีกไม่กี่วันจะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อแล้วเงินเฟ้อหรือมันเงินฝืด
อืม
นะเงินมันไม่เงินเฟ้อมันติดลบนะฮะถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะค่าเงินมันน้อยลง ฮะมันก็ควรจะขึ้นเงินเดือนให้เขาถูกไหมแต่นี่นะฮะคนที่ทำงานเอกชน ทำงานทั่วไปเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าอนาคตจะทำงานมีความมั่นคงขนาดไหนเขาไม่ได้หวังเงินเดือนเพิ่มนะเขาขอให้ได้ทำงานเงินเดือนเท่าเดิมก็ไม่เป็นไร แล้วก็ขอให้เงินเดือนออกตรงเวลาพอแล้วแต่นี่ข้าราชการตอนนี้นะนอกจากเงินเดือนนั้นแล้ว
อืม
แถมให้อีก นะสองล้านกว่าคนมั่งข้าราชการทั้งระบบนะแต่ชาวบ้านเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบล้านคนนะ
ครับ
ต้อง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 คือคล้ายๆว่าใครเป็นเครื่องไม้กลไกเนี่ยไปเติมน้ำมันให้เขา
ผมผมมีความรู้สึกว่า ใครก็ตามนะที่ทำงานเพื่อบ้านเมืองเอาผลประโยชน์บ้านเมืองเป็นหลัก จะชมคุณประยุทธ์นี่ต้องเลือกชมให้ดี
อืม
อย่าอวยอย่าเฉลี่ย
ฮะ
เพราะคุณประยุทธ์ก็คือคน
อืม
นะมีทั้งทำดีและทำไม่ดี ทำไม่ถูกต้องก็มีเป็นแต่เพียงว่าความทำไม่ดีหรือทำพลาดเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก
อ่า
กรณีของไม่ปฏิรูปตำรวจที่ผมต้องฝากไปถึงพระสุเทพคนเป็นกี่ล้านคนเนี่ยประกาศตลอดนะพระสุเทพ
โอ้โดนกีโดน อืม
ว่าต้องปฏิรูปตำรวจเลยนะเป็นเรื่องแรกที่จะเข้ามาปฏิรูปนะ พระสุเทพต้องพูดมีโอกาสพูดกับประยุทธ์ก็ต้องพูดกับประยุทธ์
อืม
ว่าต้องทำผมถึงบอกว่าพระสุเทพอย่าอย่าอย่าชมจนกระทั่งลืมไปว่าภาระหน้าที่ที่ท่านเคยต่อสู้ แล้วท่านบอกท่านจะออกจากพระจะมาเป็น เอ็น จี โอ นะอย่าเป็น เอ็น จีโอ
อืม
ที่ไม่พูดในบางเรื่อง เพราะว่าเรื่องน้ำมันนี่ท่านไม่พูดเลยนะ
<laughs> อะไร อ่า
คุณคุณนึกออกไหมวันเมื่อวันนั้นคุณสนธิแกพูดอยู่อันแกบอกว่าเรื่องลอตเตอรี่นะ ราคาแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้คนเล่นมันไม่ได้เดือดร้อนประชาชนส่วนใหญ่
อืม
แต่น้ำมันสิเดือดร้อนประชาชนส่วนใหญ่
อ่า
ลอตเตอรี่มันก็เหมือนกับเหล้าบุหรี่อ่ะ
อ่า
ถูกไหม
บางคนเสพไม่เสพอืม
ขึ้นราคาไปไอ้คนจะกินก็กินสิวะก็มันแพงอ่ะ
อ่า อ่า
แต่กรณีน้ำมันเนี่ยถ้าลดลงมาได้ห้าบาทเนี่ย ซึ่งไม่มีทางว่าจะลดไม่ได้นะ
อ่า
ถ้านายกเอาจริงอ่ะ แต่ทำไมไม่ทำเรื่องนี้ล่ะ
อืม
มันสำคัญยิ่งกว่าไอ้ลอตเตอรี่นะ แต่นี่เขาเรียกใช้มาตราสี่สิบสี่ไปจัดการลอตเตอรี่
อืม
เฮ้ยแล้วน้ำมันแพงนี่ไม่จัดการมาตราสี่สิบสี่ทำไมไม่ใช้อ่ะ ผมถึงบอกว่าท่านนายก ท่านเนี่ยคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างเป็นวีรบุรุษของชาติ
อ่ามันก็เหมือนผู้นำหลายๆคนที่ทำมาถ้าทำมาเหมือนจะ
เออ เพราะเพราะไปลูบหน้าป่าจมูกไงเพื่อนแกจมูกยื่นยาวเหลือเกินเหมือนพีน็อกคิโอลูบไปทีไรเจอจมูกก่อนทุกที
อ่า อืม
แล้วท่านนายกไม่กล้าทำต้องใช้คำว่าไม่กล้าทำ
อืม
เออผมใช้คำนี้กับท่านนะ ถ้าท่านกล้านะท่านต้องทำ
ใช้ถูกใช้ถูก หลาย ถ้าถ้า
ปฏิรูปตำรวจนี่ต้องทำ
ถ้าถ้ากล้าเลยมีหลายปัญหามันแก้ไปแล้ว
โอ้นั่นแหละสิ
มันจบไปแล้วมันไม่ได้ยากเลย
เพราะงั้น อย่ามาโกรธผมหรือโกรธก็ช่างนายก
ฮะ
นายกที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพราะว่าผมเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งในประเทศนี้ ผมมีสิทธิ์ที่จะพูด
ฮะ
แม้ผมไปเป็นผู้สื่อข่าวอยู่ทำเนียบผมก็จะพูดอันนี้นะผมจะถามทำไมไม่ทำปฏิรูปตำรวจ
ฮะฮะ เออ
แล้วมาลองมาตวาดผมผมตวาดกลับก็มึงไม่ใช่พ่อกูอะ ถูกไหมเฮ้ยผมถามคุณดีๆผมถามว่าทำไมไม่ปฏิรูปตำรวจ
อืม
คุณบอกคุณไม่ทำคุณจะให้รัฐบาลหน้ารัฐบาลหน้าถ้ามันไม่ทำนายกรับผิดชอบอะไร
อืม
อ้าวจริงนะ
ฮะ
วันนี้คุณจะมาบอกว่าอย่าพูดเรื่องนี้ไม่ได้
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันยังมุ่งที่จะมาเอาอำนาจรัฐอยู่
ฮะ
ถ้ามันได้อำนาจรัฐมันต้องบั่นทอนสถาบันบั่นทอนชาติและโกงชาติต่อ
ฮะ
แล้วคุณประยุทธ์รับผิดชอบอะไร นี่ไง
อ่า
แหม
ของขึ้น
ไม่ขึ้นอ่ะคือเขาเรียกอะไร
อ่า แล้วความจริงเราไม่ได้มีอารมณ์หรอกเราอยากเห็นเห็นบ้านเมืองดีอยากเห็นคนที่เป็นผู้นำและเป็นวีรบุรุษเพราะว่ามันไม่ยากที่จะเป็นวีรบุรุษเลยเขาจะสร้างอนุสาวรีย์ทั้งประเทศให้เลยถ้ากล้าแก้ปัญหาหน่อยนะ
ไม่มีเราไม่มีไม่มี อืม
นะ คือมาแล้วเนี่ยนะทำงานเนี่ยผมเคย บอกลูกน้องอะนะ
อืม
ที่บอกมาทำงานเนี่ยคุณทำงานเนี่ยคุณออกจากบ้านมาแล้วใช้เวลาสิบสิบกว่าชั่วโมงคุณออกมาคุณเข้ามาถึงที่ทำงานคุณทำให้เต็มที่มันไม่ตายหรอก
อ่า
อ่าคุณไม่ใช่ไปทำมาเล่นๆแล้วอนาคตคุณก็ไม่ก้าวหน้าเพื่อนร่วมงานองค์กรก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรคุณคุณทำให้เต็มที่เหมือนกันนะฮะถ้ามีโอกาสแล้วนี่เป็นถึงผู้นำนะ
อืมอำนาจเบ็ดเสร็จเลยนะ
เป็นผู้นำนะนะ เนี่ยมัน ไหนๆมาแล้วเหนื่อยแล้วไม่ว่าคุณจะลงไป ในรูปแบบไหนนะฮะศพสวยไม่สวยแล้วแต่หมดวาระอีกกี่ปีจะลงไปในรูปแบบไหนจะถูกเขาไล่ลงหรือว่าลงมาเองก็ตามนะฮะคุณรู้ตัวเองว่า คุณได้ทำงานเพื่อประเทศ
คุณสุนันท์ผม
ขนาดไหนขนาดไหน
คุณสุนันท์ผมอยากจะพูดว่าที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ผมพูดผิด
ฮะ
นายกเขากำลังทำและเขากำลังจะทำอยู่
ฮะ
ยังมีโอกาสนะ
อืม
ท่านครบหนึ่งปีแล้ว เวลาเนี้ย ท่านจะไม่เหมือนเดิมละหนึ่งปีต่อไปเนี้ย
ครับไม่เหมือนแน่ไม่เหมือนแน่
จาก จากนับ
ฮะ
ครบหนึ่งปีไปแล้วไม่เหมือนเดิมละ
ฮะ
มันจะมีการต่อต้านมากขึ้นแม้ว่าจะไม่ใช่ว่าจะเอาชนะท่านได้
ครับ
แต่มันจะสะสม กับอันที่สองเนี่ยที่ต้องระวังคือคนเขาฉลาดเขามองไปมองมาเอ๊ะท่านท่านเล่นดึงเกมหรือเปล่า
เอออยู่ไปวันๆเอออยู่ไปวันๆ
เอาตัวรอดหรือเปล่า เอ้ยบริหารแบบเอาตัวรอดหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเฮ้ยปล่อยไปตามกฎหมาย
เออ
กฎหมายเนี่ยมันจะลงโทษชาติไหนอ้าวปล่อยไปตามกฎหมายก็ได้
<laughs> อืม
เฮ้ยยึดทรัพย์มันมาก่อนได้ไหมไอ้กรณีข้าวเนี่ยมันทำความเสียหายเป็นกี่สิบกี่แสนล้านนะ
ฮะยังไม่สายยังไม่สาย
คุณคุณวิษณุเครืองามมาบอกแล้วต้องฟ้องแพ่ง
อืม อ่ายังไม่สาย
อ้าวแล้วทำไมข้าราชการหรือไอ้มาเฟียคนอื่นที่มันมีเรื่องนิดเดียวอะยูฟงยูฟันคุณยึดหมดล่ะ
อืม
ทำไมไม่อายัดเอาไว้ก่อนล่ะแล้วก็ถ้ามันไม่ผิดก็คืนเอาดอกเบี้ยให้ด้วย
อืม
แต่ถ้าเผื่อคุณไม่ทำอะไรเลยมันหนีไปจะว่าไง
ขนเงินหนีไปประเทศยิ่งตอนนี้เนี่ยเงินเงินสดในประเทศเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มทีนะ
เออ ก็มันลากออกไปทุกอาทิตย์อะนะครับผมก็ฝากว่าที่พูดทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยอยากให้นายกเนี่ยเป็นวีรบุรุษของชาติและเป็นวีรบุรุษของผมด้วย
ฮะ ฮะ ครับ
ถ้าท่านทำดีเนี่ยโอ้โหผมยินดีเลย
ฮะ
ที่จะไปบอกกับท่านว่าไอ้ชัชวาลแม่งพูดผิด แม่งมันเลวจริง
มันดูผิด
แม่งมันดูคนผิดเว้ยแม่นายกนี่สุดยอด
ขอ เราเราอยากจะเป็นอย่างนั้นเลยเราอยากเราอยากจะดูคนผิดอ้าวมาต่อไปที่ข้ามไปที่เอาไปที่ศาลอาญาก่อนนะฮะ
เราอยากจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้โห เออเป็นไงโดนอะไร
ปรากฏว่าถูกมือไอ้มือมืดเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คนเป็นนั่นนะฮะพวกลูกกระจอกลูกสมุนรับใช้ขี้ข้า
ใช่ เขาเรียกว่าไอ้พวกเนี้ย
อะไร ไปพ่นนะฮะแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านนะ
อืม
เป็นเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่อต้านไอ้นั่นใช่ไหม
เออเขาเรียกสองอย่างมันเป็นพวกอนาธิปไตยเขาบอกโอกับเอทับกัน
อ่า
อืม
อนาธิปไตยอ่า
เป็นพวกอนาธิปไตยคล้ายๆกูไม่ฟังมึงแล้วนะกูไม่อยู่ระบบมึงแล้วกูจะอาละวาดแล้วนะ
คือ อืม อ่าก็ตอนนี้กำลังฮะ
เออ กูไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
กำลังล่าหาตัวอยู่นะฮะ
ตามล่าหาตัว
อ่าแต่ที่หายตัวไปนะก็ที่ชิคาโกครับ
โอ้ ไปโผล่กันแถวนั้น
เขาจัดงานใช่ไหมคือหลังจากพ่อเขาส่งสัญญาณเนี่ยเขาจะทำแบบทุกที่ที่ไหนที่จะจุดพลุให้การต่อต้านแสดงสัญลักษณ์ได้
อืมเขาจัดงาน คืออะไรที่จะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนั้นแหละเออ
อ่า เขาก็จะขายขาย
ขายบัตร
ขายบัตร
อืม
ประมาณเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่
สามสิบใช่ไหม
สามยี่สิบสามยี่สิบห้าเหรียญสามสิบเหรียญสามห้าเหรียญ
อ่าอ่าสามห้าใช่ไหมประมาณพันกว่าบาทนะ
อ่า ประมาณพันกว่าบาท
ก็ปรากฏว่าก็ไประดมอะไรกันมากมายนะ
อ่า
มีไอ้พวกที่ ปากดีหนีจากประเทศไทยไปนะ
อ่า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 
อ่า ไป ก็ปรากฏว่า เออที่เขาดูไปดูดูนะมีคนสักทั้งคณะผู้เตรียมงานนั่นแหละประมาณไม่เกินยี่สิบคนประมาณแถวยี่สิบคนนะอ่า
ยี่สิบคนเนี่ย ไม่เกินยี่สิบคน ล้มอ่ะล้มอืม
อ่า อ่าแล้วก็พอดีเนี่ยคนไทยฉะนั้นเขาก็
คนไทยที่รักชาติ
ที่รักชาติเขารู้ว่านี่จะมาฝอยมาสร้างความวุ่นวายมาด่าประเทศนะนะ
อ่า เขาก็ไปชุมนุมกัน
เขาก็ชุมนุมต่อต้าน
อ่า
ไอ้พวกนี้ก็ล้มงานเพ่นไปถึงมันเปิดเนี่ยมันก็เป็นงานที่ดูไม่จืดอ่ะใช่ไหมแล้วปรากฏว่าไอ้อะไรนะไอ้จอมเพชรประดับ
อืม เออ
ที่อ้างว่าโอ้ยทำเป็นน้ำตาเล็ดน้ำตาอะไร
ไอ้จอนไอ้จอนไอ้จอม
แหมแล้วบอกว่าไม่อิสระไม่ได้รับใช้ใครแล้วได้ทุนที่ไหนไปทำไอ้สื่อรับใช้ใครอยู่
อ่า ไม่รับใช้ใครเนี่ยนะยิ่งมันพูดว่าไม่รับใช้ใครเนี่ยนะแม่ไอ้พวกเนี้ยตัวร้ายเลย
แต่พฤติกรรมมันมันชัดแล้วก็ตอนนี้ก็เต็มตัวแล้วแต่มันก็หลอกคนโง่ไปไงเออมันบอกว่าเออหนูหนูอีฉันเป็นสื่อมืออาชีพนะ
เออตัวร้ายเลย อ่าหรอก เดียน เดียนอย่างนั้นเดียนอย่างนี้อืม
อ่า อ่าก็อยู่ประเทศไทยไม่ได้แต่แต่ คิดดูนะฮะเอ่อเพราะเอิญในคนที่ไปพูดที่ชิคาโกเขาหมั่นไส้คนไทยที่สหรัฐ ที่ชิคาโกก็รวมตัวไปถือป้ายประท้วงไล่มันนะแต่ทำไมย้อนกลับมาคำถามที่ประเทศไทยทำไมกลุ่มนักศึกษากลุ่มอะไรที่อ้างว่าเป็นผู้รักประชาธิปไตยเนี่ยทำไมประชาชนเนี่ย
ครับ
ในปีนี้นะความจริงกลุ่มนี้เป็นคนหน้าเดิม
ใช่
เคยเคลื่อนไหวแล้วตั้งแต่ตอนรัฐประหารใหม่ๆ
ครับ
ตอนนั้นนะกระแสต่อต้านรุนแรงนะ
รุนแรงตอนนี้อ่ะ
อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยเขาคนเนี่ยรู้สึกเฉยๆนะเขาบอกว่าเออก็ช่างมันนะก็ความจริงบางคนก็เอ่อบางคนก็รู้สึกเลยซ้ำว่าเออก็ดีเหมือนกันนะให้ประยุทธ์ได้รู้บ้าง
เฉยๆอืม
นะได้เจอบ้างนะแต่ก่อนเนี่ยแสดงว่าปฏิกิริยาหนึ่งปีที่ผ่านมาของประชาชนส่วนใหญ่นะ นะที่เขามองเขายัง ยุคนี้นะการเมืองเนี่ย แต่พอหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยนะ ความรู้สึกว่าบ้านเมืองมันดีขึ้นยังอยู่แต่ความรู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยปัญหาของประเทศนี้คงไม่ได้รับการแก้ไขแล้ว
ก็ตรงเนี้ยต้องพูดฮะ
นะ เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้นักศึกษาพวกนี้ถึงมันจะรับจ้างมันเออให้มันแสดงสัญลักษณ์คนไม่อยากยุ่งแล้วไงเฉยเมยแล้วไง
ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ต้องก็ต้องชมคุณประยุทธ์นะ
อืม
การแก้ปัญหาด้วยการไม่ใช้ความรุนแรง
อืม
คือเป็นเผด็จการไงแกบอกแต่แกเป็นประชาธิปไตยมากกว่าทักษิณอันนี้จริง
อ๋อถูกอันนี้ถูกอันนี้จริง
อันนี้คุณประยุทธ์พูดถูกจริงๆและผมเห็นด้วย
เออ
เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณมาชุมนุมกันแม้จะรู้ว่ามึงไม่บริสุทธิ์กันทั้งหมดมันอาจจะมีคนบริสุทธิ์แต่ไร้เดียงสา
นะ
นะแต่มี
อย่างไอ้ประเภทที่ผมว่าทีแรก
อ่าแต่ว่าไอ้ไม่บริสุทธิ์มีอยู่ในนั้น
อืม
เขาก็ไม่ใช้ความรุนแรงนะอ่าอันนี้ชมคุณประยุทธ์กับสองคุณสุนันท์พูดถูก ลึกๆมันบอกแล้วว่าปัญหาทั้งหมดที่คุณประยุทธ์ พูดว่ามันสงบเรียบร้อยมันไม่ได้สงบจริงมันโดน โดนเบรกโดนกดเอาไว้เท่านั้นเอง
อืม
มันรอวันที่จะปะทุ
อืม
มันบอกไม่ได้แก้ปัญหาได้หรอกคุณประยุทธ์ที่คุณทำ
อ่า
รอวันปะทุเท่านั้นเองเห็นไหม
แต่ว่าไม่ใช่คนส่วนใหญ่
ปะทุก็แพ้เพราะว่าไม่มีใครเขาสนับสนุนคุณแล้ว
<laughs> ถ้าไม่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือนะ
เออ
ถ้าไม่ไปใช้ตายที่ซื้อเสียงมาเลือกตั้งแล้วมาโกงการเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งมาเป็นอำนาจรัฐอย่างไม่ผู้ไม่มีทาง
อ่ะ ปะทุไม่ได้ ปะทุไม่ได้
มันซ่าไม่ได้หรอก
แล้วก็ต้องยอมรับว่าคุณประยุทธ์เนี่ยหลายๆเรื่องแกก็แก้ปัญหาออกมาได้ดีอยู่
อืม อืม
เป็นแต่เพียงอย่างที่เราคุยกันว่าปัญหาหลักๆอ่ะ
ไม่สุด อืม
ท่านยังไม่ได้ไปแกะปมให้มันให้มันคลี่คลายคือปฏิรูปเพราะว่าท่านมีอำนาจที่จะปฏิรูปไม่ต้องไปรอใคร
ฮะ
เออเท่านั้นเอง
ฮะเอาจะมีอะไรอีกไหมก็ทิ้งไว้แค่นี้นะเอาไปเรื่องนั่นบ้างเอาเป็นข่าวทั่วไปบ้าง
อะไร อ๋อมีอะไรข่าวทั่วไป
โรฮิงญา ฮะปรากฏว่าที่มาเลเซีย
โอ้คน
มันก็ไม่ได้แตกต่างกับที่ในเขตไทยนะ
ใช่
มาขุดหลุมฝัง
ร้อยคนนะเลยบอกเป็นร้อยฮะ
<laughs> เป็นร้อยอ่ะ
เป็นร้อยเป็นร้อย
ฮะ
นะเพราะงั้นเนี่ย คือสุดท้ายแล้วอำนาจรัฐ ถ้ามันช่อฉนแล้วนะไม่ว่าประเทศไหนเกิดเรื่องเร็วๆได้หมด
อืม
แม้กระทั่งในอเมริกา
อ่า
ก็ในอเมริกาเห็นไหมล่ะไปเที่ยวขนทรัพยากรเขาเอาคนอเมริกันไปตายเพื่อให้คนรวยทุนสามัญไม่กี่คนร่ำรวยไง
อ่า
คนอเมริกันเขาก็เปิดโปงเออ
อ่าอันนี้ตกลงไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่เรา
หลุมฝังศพที่มาเลยเนี่ยมันหนักกว่าเราอีกนะเรื่องนี้จะ
หนักครับมึงยี่สิบแล้วมึงสามสิบแล้วของกูร้อยเว้ย
ฮะ งั้นก็อย่ามองเราในโลกในแง่ร้ายไอ้ขบวนการค้ามนุษย์มันมีอยู่ทั่วโลกแหละครับ
ครับ เรื่องของคนที่คุณประยุทธ์พูดไง
อ่า
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะคุณประยุทธ์อยู่มาเป็นปีถึงจะโผล่นะ
อ่า
เพราะงั้นเรื่องของคนทั้งนั้นเลยคุณประยุทธ์จัดการให้เด็ดขาดเลยครับ
ครับอ่าเวลาหมดแล้วครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ